PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ MTEC ชัดชัวร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการ Satanswer ครับชุมชนคนดาวเทียมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแน่นอนครับทุกๆเดือนก็จะมีอาจารย์สมพรธีโรจนพงศ์ครับจะมาอัปเดตเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับวงการทีวีดาวเทียมการเมืองสัตว์เลี้ยง <laughs> เศรษฐกิจให้ฟัง
ครับ
แต่แน่ๆเนี่ยคือจะมีแง่คิดแล้วก็แน่ๆเนี่ยคือ
ครับ
ปีเดือนนี้
ทีนี้
โอ้โหเดือนนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมาก
ครับ
คนที่ดูกล่องดาวเทียมอยู่เนี่ยจำเป็นต้องรู้ถ้าไม่รู้เนี่ยคือถือว่าจะตกข่าวเพราะว่าวันนี้ที่ท่านเปิดดูอยู่วันนี้
ใช่ ใช่ ครับ
มันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะแยะ
ครับ
ซึ่งอาจารย์จะมาอัปเดตให้เราฟังหลายเรื่องนะครับ
ได้ครับ
แล้วก็แน่นอนคือ คุณผู้ชมแล้วก็เพื่อนช่างที่ว่าสนใจเรื่องของการทำพวกช่างติดตั้งตัวแทนมาตรฐาน
ได้
ยังมีต่อเนื่องนะขอให้ส่งเรื่องของตัว
ใช่
ประวัติอะไรเข้ามากับทางสาขา
ใช่ ใช่
แล้วก็ตอนนี้อาจารย์ก็จะตระเวนสัมมนาหลายที่แต่เป็นการสัมมนาย่อยนะครับ
ใช่ใช่ ย่อย
ซึ่ง ท่านดูเทปนี้แล้วเนี่ยตอนนี้อาจารย์ไม่ได้อยู่กรุงเทพนะครับอาจารย์อาจจะอยู่ที่ไหนสักที่นึงแล้ว
ๆใช่ครับ
อ่ะเรามาเข้าเรื่องดีกว่าเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือ
ครับ
เรามี หลายเรื่องก็คืออาจารย์อยากจะพูดเรื่องของตัวการเรียงช่องเพราะว่าเรื่องนี้เป็นประกาศของกสทช.
ใช่ ครับ
เราในฐานะพลเมืองดี แล้วก็ในฐานะที่เป็นโครงข่ายระดับชาตินะครับ
ครับ
PSI เป็นโครงข่ายระดับชาติครับ
ครับ
จำเป็นจะต้องทำตามกฎประกาศการจัดลำดับช่องของกสทช.นะครับเรื่องที่2ก็คือมีทีวีดิจิตอล
ใช่ ใช่
ที่ว่าเขามีการประมูลเสร็จเรียบร้อยตอนแรกตั้งไว้ 15,000 ได้มา 50,000 ล้าน
โอ้โห
ก็ประสบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวงและที่สำคัญก็คือว่ามันก็จะมีช่องอยู่ประมาณสัก36ช่อง
ครับ ใช่ ครับ
มี12ช่องสาธารณะ24ช่องธุรกิจ
ใช่
ก็จะเข้ามาในตัวกล่องดาวเทียมจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะมาพูดให้ฟัง
ครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของบอลโลก
ใช่
ไอ้กล่อง O2 HD เราแหมตอนนี้คือหลายคนก็สับสนว่าเอ๊ะมันยังไงกันแน่
ครับ ครับ
ทั้งหมดนี้แหละอาจารย์จะมาพูดให้ฟังครับ
ครับ
เอาเรื่องแรกก่อนเลยดีกว่าอาจารย์
ได้
จะเอาเรื่องบอลโลกหรือจะเอาเรื่องเรียงช่อง
เอาเรียงช่องก่อน
เอาเรียงช่อง
นะครับก็ตั้ง
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
<laughs> คนได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่วันที่1นะครับที่ผ่านมาพวกเราก็จะที่มีการเสียบปลั๊กนะครับสำหรับเครื่องที่มีการเสียบปลั๊กเราก็เห็นอยู่แล้ว
ครับ คือต้องเสียบปลั๊กดาวเทียมไม่ใช่เสียบปลั๊กทีวีหรือตู้เย็นนะครับไม่เกี่ยวกัน
ใช่ ดึงปลั๊กออกแล้วก็เสียบเข้าไปเนี่ยแสดงว่าตอนนี้เครื่องของเราที่ดูเราอยู่
ครับ
ตั้งแต่รุ่น S7 ขึ้นมา
ครับ
ที่มีในรองรับในระบบ OTA ได้
ครับ
นะครับตรงนี้
ซึ่งทั้งหมดมีอยู่16ล้านกล่องทั่วประเทศ
ใช่ 16ล้านกล่องฉะนั้นตอนนี้ก็จะ เรียงลำดับช่องตามกสทช.ซึ่งพวกเราทุกคนที่เป็นลูกค้าก็คงจะเริ่มได้เห็น
อืม ครับ ครับ
นะครับแล้วว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ตามตำแหน่งต่างๆที่เปลี่ยนไป
อืม
นะครับแน่นอนที่สุดตั้งแต่หลังจาก 11 เป็นต้นไปเนี่ย
ครับ
ไปจนถึง 46
เขาเรียกว่าสล็อตเนี้ยเป็นสล็อตของตัวทีวีดิจิตอล
ใช่ครับ
11 ถึง 46
11 ถึง 46 เนี่ยเป็นของทีวีดิจิตอล
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือทำไมต้องเป็นทีวีดิจิตอลเพราะว่ามันเป็นกฎเราเรียกว่า must carry
อืม
ของกสทช.ซึ่งเป็นกฎหมาย
ครับ
บังคับเลยว่าคนที่เป็นโครงข่าย
ครับ ครับ
ภายใต้การกำกับดูแล
อืม
ของทางกสทช.
ครับ
จะต้องปฏิบัติตาม
ครับ
ซึ่งพี่แชร์บอกไปแล้วว่าเราก็เป็นหนึ่งในสมาชิกและเป็นหนึ่งใน
เราเป็นโครงข่ายระดับชาติ
ผู้ที่ได้รับใบอนุญาต
เอามองง่ายๆคือเราเป็นแพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์มถูกต้องครับซึ่งเราต้องถูกกำกับดูแลโดยกสทช.ดังนั้นเราก็ต้องปฏิบัติตาม
อ่า ครับ ครับ
ฉะนั้นเราก็จะได้เห็นว่าในทั้งหมดเลยเนี่ยที่เราดู ในเรื่องของช่องรายการอยู่ในขณะนี้
ครับ
1 11 ถึง 46 ในของทีวีของ PSI
ครับ
นั่นคือทีวีดิจิตอลทั้งหมดเลยที่เขาประมูลไป 50,000 ล้านที่พี่แฉบอกเชิญ
ครับคราวนี้คือมันมีอยู่คำถามหนึ่งอาจารย์11 12 13
ใช่
เป็นช่อง 5 NBT
ใช่ ครับ
TPBS
ครับ
14 ถึง 22 มันหายไป
ใช่
ลูกค้าบอกว่าเนี่ยคือลืมเอามาเข้าหรือเปล่า
นั่นแหละคืออย่างนี้นะครับ14ถึง23เนี่ย
22
22เนี่ยจะค่อยๆเพิ่มขึ้นซึ่งตรงตำแหน่งเนี่ยเป็นของสาธารณะ
อืม
และเมื่อใดก็แล้วแต่นะครับที่ทางภาครัฐที่เป็นสาธารณะเนี่ยส่งเราก็จะค่อยๆส่งทยอยข้ามไป
ครับ อืม
นะครับภาพก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้า PSI เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลใจถ้าเกิดมีช่องรัฐสภาสมมุติ
ครับ ใช่
เพิ่มขึ้นมาเป็นหมวดสาธารณะปั๊บ
ครับ
เราก็จะมาอยู่ใน14 15 16 ไปเรื่อยๆ
ใช่
จนกระทั่งจนครบ 22
ครับ
แต่คือช่วงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าคือมีอยู่ 3 ช่องที่เป็นสาธารณะ
ครับ
ก็ไม่อยากจะให้ ผู้ใช้กังวลใจหรือว่ารำคาญใจก็ถ้าเกิดว่ากดมาแล้วมันจะแบบว่าเจอมันเป็นแบบจำดำดำดำหมดเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราก็เลยทำเป็นซอฟต์แวร์ skip
อืม
จากตัว 11 12 13 แล้วก็ไปที่ 23 เลย
ครับ
นะครับ
ใช่
เป็นอันเป็นความเข้าใจที่ตรงกันนะ
ถูกต้อง
เพราะว่าตอนนี้ทุกค่ายอาจารย์
ครับ
กล่องทุกค่ายก็ต้องทำแบบเดียวกัน
ใช่
ฉะนั้นคือสล็อตกล่องของตัวทีวีดิจิตอล11 ถึง
ใช่
46 เหมือนกันหมด แล้วช่องที่เหลือครับอาจารย์
ช่องที่เหลือก็คือ
มันจะมีอยู่ 2 สล็อต
2สล็อต
ล็อตแรกก็คือ1ถึง10 อีกล็อตหนึ่งคือ
ใช่
47 เป็นต้นไป
47เป็นต้นไปตั้งแต่1ถึง10เนี่ยมันเป็นสิทธิ์และทางกสช.เป็นสิทธิ์ของทางแพลตฟอร์ม
ครับ
นะครับแล้วก็47เป็นต้นไปก็เช่นเดียวกัน
ครับ
ก็คือเราก็ใช้เรื่องของแน่นอนที่สุดก็คือจะมี เปรียบเทียบง่ายๆคือคนที่เป็นทำเพย์ทีวี
อืม
เขาก็ต้องเอาช่องที่คิดว่าของเขาเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
killer content
ถูกต้องของเขาเอาเข้ามาไว้เพื่อที่จะดึงดูด
อ่า เพราะว่าเขาจ่ายเงินค่าสมาชิก
ถูกต้องแต่คุณพี่ชัยนึกสภาพดูเอาง่ายๆเลยนะ
อ๋อ ครับ
ตอนนี้แพลตฟอร์มมันต้องแข่งขันละ
ครับ
เพราะทุกคนต้องแข่งขันคนก็ต้องเอารายการที่ดีๆเพื่อจะดึงดูดเพื่อจะขายกล่องเพื่อจะอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาคอนเทนต์ที่มันมีประสิทธิ์มีคุณภาพ
ครับ
เอามาวางไว้เพื่อที่จะก็เหมือนกับเวลาแม่ค้าจะขายเงาะเนี่ย
ตกใจนึกว่าจะบอกว่าเวลาไอ้นั่นตัวจะผสมพันธุ์ <laughs> มันต้องมีการลอกเกสรก่อน
ใช่ แม่ค้าขายเงาะสังเกตไหมก็ต้องเอาของดีๆมาวางไว้
เออ อ่า
มีไหมพี่ชายไปถึงเนี่ยไปแม่ค้าขายผลไม้ขายเงาะเนี่ยนะเอาของเน่าๆมาวางข้างหน้า
เออ ไม่มีอาจารย์
จริงไหมครับ
ใช่
ฉะนั้นมันก็ต้องเอาของที่ดีที่สุดที่เขามี
ถ้าเป็นแตงโมก็ต้องฝาเนี่ยมันดู
ต้องว่าฝานเอาตรงที่มันสวยที่สุดนั่นแหละ
<laughs> แล้วดูน่ากลัวมาก
ใช่เหมือนกันนะครับคล้ายกันเพราะฉะนั้นคนที่ทำเพย์ทีวีเขาก็เอาของของเขามาวางทำให้มันสวยทำให้มันดีฉันได้เหมือนกันนะครับหลังจาก46เป็นต้นไปเราก็จะ
ครับ อืม อืม
เรียงเป็นช่องที่มันดูแต่แน่นอนก็ต้องตามเป็นระเบียบที่เขากำหนดขึ้นมา
ก็คือหมายความว่า10อันดับแรกกสชเขียนเลย10อันดับแรก
10 อันดับแรก
ก็คือทางแพลตฟอร์มทุกกล่อง
ทุกกล่อง
ทุกยี่ห้อเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะเรียงตามดุลพินิจของเขานะครับแต่ว่าคราวนี้อ่ะพอเข้าใจแล้ว11จากนั้น11ถึง46ก็กลายเป็นทีวีดิจิตอลที่ประมูลกันไป50,000
ใช่ ใช่
ล้าน
ใช่
นะครับ47เป็นต้นไปเนี่ยอาจารย์
ก็เป็นหมวดที่ถูกเรียงตามประกาศเหมือนกันนะ
อ่า
ตามกฎที่เขาบอกมาว่าให้เรียงตามหมวดหมู่
หมวดหมู่
ฉะนั้นเนี่ยหมวดหมู่นี้เราก็จะเรียงเพื่อให้เกิดความสะดวกแล้วก็ง่าย
ครับ
ต่อการชุดการชมของทางพวก
ผู้ชม
ผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ก็จะเรียงให้หมวดหมู่เราเรียกว่าหมวดปกิณกะ
อ่า
หมวดเรื่องเด็กหมวดเรื่องของตัวกีฬาและที่ท้ายก็คือหมวดข่าว
ครับ ครับ มีหมวดศิลปะวัฒนธรรม
ใช่
ซึ่งก็แหมไม่รู้ว่าใครจะทำนะครับเพราะว่าอาจจะหาโฆษณายากนิดนึง
ใช่ใช่แต่ในท้ายที่สุดเลยอย่างนี้นะครับช่วงต้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าที่เรากำลังพูดอยู่ตอนนี้ลูกค้าทุกคนที่ดูรายการเราอยู่
อืม อืม
ก็จะมีบ่นมาบ้างโทรเข้ามาบอกกับทาง
อาจจะเป็นสงสัยนะ
ทั้งสงสัยด้วยทั้งแนะนำด้วยทั้งอะไรด้วยว่าอยากจะให้อย่างนั้นเป็นตรงนี้อยากให้ตรงนี้เป็นตรงนั้นผมคิดว่าอย่างนี้นะครับทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
เมื่อเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยผมคิดว่าพวกเราทุกคนพี่แชร์อาจจะดูช่องไม่กี่ดูช่องที่ตัวเองรักหรือตัวเองชอบเนี่ยไม่กี่ช่อง
อืมไม่ดูเลยบางทีอะ
ไม่ได้ดูเลยบางทีอย่าพูดอย่างนั้น <laughs> ไม่ดูเลยเนี่ยพี่มาทำรายการทีวีได้ยังไง <laughs> ดูดิอย่างน้อยก็ดูรายการตัวเองนี่แหละ
ดูแหละเราก็ดูรายการสารคดีคุณภาพของเราไงช่วง3 ทุ่มคุณต้องดูนะครับถ้าคุณไม่ดูเนี่ยพลาดแล้วก็2ทุ่มเนี่ย
ใช่ ใช่
เทปผมเลยนะวันจันทร์นะฮะแล้วก็รีรันเนี่ย 8 โมงเช้าวันอังคาร
เทปใช่ อาจารย์นะใช่ นี่ เช้า วันอังคาร
เออ
นี่อย่างนี้
มีคนชมด้วยนะ
นี่ชวนชมด้วยคืออย่างนี้
<laughs> แต่ยังก็มีคนด่าเยอะ
ใช่ ช่วงนี้ก็จะเห็นที่เราดูหรือเราชมกันอยู่เนี่ยก็จะมีช่องรายการต่างๆขยับเปลี่ยนแปลงไปไปมามา
ครับ
ซึ่งหลายคนก็เริ่มหงุดหงิดบ้างนะครับพอหงุดหงิดก็อาจจะบ่นบ้าง
ครับ อืม
แต่ท้ายที่สุดเลยเนี่ยผมคิดว่านี่คือการเปลี่ยนแปลง
อืม
ที่ เป็นเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอุตสาหกรรมทีวีในบ้านเรา
ซึ่งต่อไปจะมาเปลี่ยนลำดับอย่างนี้ไม่ง่ายแล้วเพราะว่าอย่างนี้แล้วคือพอมีการเปลี่ยนครั้งหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะมีการ
นะครับ ใช่ ไม่ง่ายแล้ว
fix เพราะว่ามันเป็น
ใช่
มีประกาศมีระเบียบอะไรเยอะแยะเลย
ถูกต้องนะครับซึ่งก็จะเป็นระบบทีวีดิจิตอลทั้งหมดทั้งระบบที่เขาใช้กันทั่วโลกนั่นแหละ
อ่า สักพักถ้าเกิดคุ้นชิน
นะครับ คุณชินเดี๋ยวก็จะมา
ก็ ไม่เป็นไร
แต่ในสิ่งที่ผมมีข้อแนะนำสำหรับผู้ที่เป็นลูกค้าของ PSI
ครับ
ผมคิดว่าในหลายคนก็จะดูทีวีไม่กี่ช่องหรอกของตัวเองอยู่นะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ทั่วโลกเขาก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
อย่างช่อง CNN เนี่ยเขาก็อยู่ตำแหน่งตรงไหนปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวสักพักเราก็จำได้
ครับ เขาไม่แคร์นะ
ไม่แคร์เขาไม่สนใจหรอกว่าคุณจะอยู่ตำแหน่งตรงไหน
เออ แต่ถ้าเกิดอยากจะดูข่าวฉับไวก็ต้องไปดูช่องนั้น
ครับ ช่องนี้
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือเรื่องของตำแหน่งช่องตอนนี้เดี๋ยวสักพักเราก็คุ้นชิน
ช่องการเมือง
ช่องการเมืองรู้เลยครับอยู่ตรงไหนคนก็ไปดูจริงป่ะ
จะอยู่ตรงไหน ไม่เป็นไรเออ ตอนนี้ยิ่งสะดวกเพราะว่าอะไรประกาศกสชบอกมาแล้วว่าข่าวนี่คืออยู่ล็อตเดียวกัน
ตอนเดียวกัน
ตอนนี้คือคุณดูได้เลยเนี่ย3-4ช่องเรียงกันหมดเลย
เหมือนปุ๊บเลยแต่จะไปอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละพอคุณเปิดไปตรงนั้นปุ๊บคุณก็เรียงไปหรือไปอยู่ในหมวดของตัวพวกปกิณกะก็เรียงไปนะครับอย่างนี้เป็นต้น
อ่า ใช่ อ่า ครับ ซึ่งอย่างนี้มันเป็นความสะดวกของผู้ใช้
ผู้ใช้แต่ช่วงต้น
ครับ ครับ
มันก็มีการที่จะไม่ชินชุนชินบ้าง
ใช่
เราคุ้นชินกับระบบนี้มา30ปี
ครับ
แล้วอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยเขาก็มาเปลี่ยนคุณพอมาเปลี่ยนก็ธรรมดานะครับพอเปลี่ยนเห็นโลกเอ๊ะทำไมวันนี้มันเปลี่ยนไปได้ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องอดทนในการที่จะรับฟัง
อืม ใช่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  อืม
ความคิดเห็นหลากหลาย
ครับ
นะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยครับเราก็ถ้าลูกค้าคนไหนลูกค้าของ PSI ที่อาจจะมีความรู้สึกอะไรนะรู้สึกอึดอัดขัดใจ
อ่า
ทางผมก็ต้องรู้สึกต้องขอโทษด้วยนะขออภัยในความไม่สะดวกนะสักพักหนึ่งเราก็จะดีขึ้น
อ่า อืม คือสุดท้ายนี่ทุกอย่างต้องการเวลา เพราะว่าอย่างที่บอกก่อนหน้านี้เอาง่ายๆ20
ครับ
ปีเนี่ยอินเทอร์เน็ตมาเนี่ยเราก็ไม่รู้แล้วก็คือพอมาปุ๊บบางคนเนี่ยต่อต้าน
ครับ ครับ
บางคนเนี่ยนะเนี่ยนั่งใกล้ๆผมก็บอกว่า Facebook เขาไม่ต้องการเลย
อืม
แหมเพื่อนเยอะกว่าผมอีกตอนนี้ผมเองเนี่ยบอกเขาเนี่ยผมไม่มี
ใช่ มัน
Facebook สักกับเขาเลยเนี่ย
ครับใช่
แต่อย่างที่บอกครับคือทุกอย่างมันมีเวลาพอมีเวลาเรียนรู้เสร็จปุ๊บ
ใช่
รับรองคุณจะคุ้นชินแล้วก็คุณจะเรียนรู้ต่อยอดไปได้เยอะแยะมากมาย
ครับ
ช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกนะครับไม่รู้ว่าลึกแค่ไหนแต่ว่าแน่นอนครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนอยากจะรู้โดยเฉพาะช่างติดตั้งดาวเทียมของ
ครับ
PSI นี่แหละ
ใช่
ก็คือเรื่องของบอลโลก
ครับ
จะเป็นอย่างไรพักสักครู่ครับ
ครับ